สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เรือนหอฟลุค เกริกพล 17 ปีเปิดตัวลูกสาวอีกคนครั้งแรก เปิดตัวลูกสาวอีกคน 17 ปี เปิดตัวลูกสาวอีกคนครั้งแรก เรือนหอฟลุค เกริกพล ประกาศชัดไม่ปิดกั้นลูกชายอชิ พร้อมรวมตระกูลใหญ่ ก่อนหน้านี้มีข่าวลือออกมาว่ามีลูกดารากำลังคบหาดูใจกัน ซึ่งหลายๆคนต่างพากันพุ่งเป้าไปที่น้องอชิ ลูกชายของพ่อฟลุค เกริกพล กับน้องมินย่าลูกสาว พ่อพีททองเจือ เพราะเห็นเด็กๆทั้งสองคนต่างสนิทสนมกัน และมักจะไปโผล่ในสตอรี่ของอีกคนอยู่เสมอล่าสุดพ่อฟลุคได้ออกมาโพสต์ภาพหลังจากที่ไปดินเนอร์กับครอบครัวโอมากาเสะมื้อหรู ซึ่งภาพนี้นอกจากจะมีน้องอชิ แล้วยังมีน้องมีย่าร่วมเฟรมอยู่ด้วย โดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นว่า Family Dinner อร่อยมากจนงงอะไรคืออร่อยทุกจาน #ฟลุคชอย in BKK เซต 8,000 ขออาบาลองหนาๆลดหวานลงหน่อยมาร้อนๆ คือฟิน คอมเมนต์จากแฟนๆ อยู่ดีๆ ก็มีลูกสาว และมองเป็นเรื่องเหมาะสมตามวัยที่อชิลูกชายจะมีเพื่อนผู้หญิงที่สนิทกันแล้ว ก็เป็นเรื่องปกติผมว่าดีแล้วเหมาะสมกับอายุ ในฐานะที่เป็นพ่อจริงๆ สบายใจมากกว่าไม่สบายใจ สบายใจที่เรารู้ว่าเป็นใคร สบายใจที่เราได้เจอก็โอเค อชิเขาพามาหาแนะนำตัวว่าเป็นเพื่อน ตัวผมเองก็ไม่ได้เป็นคนที่ดุอะไร อะไรที่เหมาะสมกับอายุผมโอเค ผมไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องห่วงอะไรไว้ ห่วงไปก็ไม่มีประโยชน์ เขาน่าจะได้พามาเจอกับพ่อกับแม่ก่อน เพราะตอนนั้นเป็นช่วงโควิดอชิเขาไม่ค่อยปรึกษาเรื่องอะไรเลย ไม่ค่อยปรึกษาจริงๆนะ จนพ่อต้องถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่า มีอะไรบ้างยังไง เขาก็บอกว่าไม่มีไม่มี ตอนไปเมืองนอกด้วยกันก็จะเห็นเขาดูมือถือแล้วยิ้มยิ้ม ยังคิดว่าบ้าหรือเปล่าคนอะไรมานั่งยิ้มในมือถือ ถ้ามันไม่ใช่จนเราไปแอบถามเพื่อนๆลูกว่าตกลงมันเป็นยังไงลูกเราน่ะ เราก็ย้อนมองตัวเองกลับไปในวัยนี้เราก็เป็นอย่างนี้ มันก็เลยรู้สึกว่าถูกต้องสมควรมันเหมาะสม ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่รับชมรับฟังคลิปจากกระแสข่าวดังฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ